สถานทูตณกรุงโซลยืนยัน คนไทยเสียชีวิตหนึ่งราย โศกนาฏกรรมฮาโลวีนอิแทวอน สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลขอเรียนว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในงานเทศกาลคืนวันฮาโลวีนที่จัดขึ้นในย่านถนนอิแทวอนกรุงโซล ทำให้มีผู้คนจำนวนมากเบียดกันแน่น ล้มและเหยียบกัน รวมทั้งขาดอากาศหายใจ โดยเฉพาะบริเวณซอยแคบทางลงถนนหลักบริเวณโรงแรมฮามิลตัน ซึ่งล่าสุดเช้าวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน และได้รับบาดเจ็บ แปดสิบสอง คน ล่าสุด สถานเอกอัครราชทูตได้รับรายงานจากตำรวจเกาหลีใต้ ด้วยความเสียใจเป็นอย่างยิ่งว่า มีคนไทยหนึ่งคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งสถานเอกอัครราชทูตอยู่ระหว่างการประสานงานกับทางการเกาหลีใต้เพื่อสอบถามรายละเอียดและแจ้งให้ญาติของผู้เสียชีวิตรับทราบพร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือในการจัดการศพผู้เสียชีวิตต่อไป ในการนี้สถานเอกอัครราชทูตขอแนะนำให้คนไทยในเกาหลีใต้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปท่องเที่ยวในงานเฉลิมฉลองที่อาจจะมีความหนาแน่นในช่วงนี้ ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามตรวจสอบเกี่ยวกับคนสูญหายได้ที่ช่องทางของทางการเกาหลีใต้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า แปด หก หก ศูนย์ โดยหากคนไทยท่านใดต้องการความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตสามารถติดต่อมายังเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉิน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า หรือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า ห้า ห้า ได้ตลอดเวลา